เดี๋ยวได้แต่งงานก็ฟันเฟืองต้อเตรียมขันหมาเพื่อไปเดินทางมาชมพ่อมันแต่งตัวอะไรเนี่ยงานแต่งอะเนี่ยโอ้แต่งตัวมึนชุดหมดนะมึงอะไม่เหลืออะไรแล้วล่ะทหารทหารทหารี่เหรอเหมือนกับเขาจะได้แต่งเองเลยเฮ้ยหล่อมากเลยเพื่อนโอ้จับไอที่ดีใจที่ตัวเลยเพื่อนขอบใจมากนะที่เพื่อนเ่อเป็นกำลังใจให้อยู่ในวันนี้ฝินเกือบแย่เนี่ยเมื่อกี้ เกิดตายเลยคนน้ไม่พอเลยคนนี้ไม่ใช่ทางอ่ะนานมาทีเรื่องจัดเท่าไหร่เราปกติเราเล่นคณะใครปกติเราเล่นคณะใครเสแหวงอะไรคุณมามาหนี้ล่ะแสวงป่วยไม่รับงานนี่แหละมาหนี่แหดะไปเราเรียบเดินทางไปดีกว่าอะไรตอนเนี้ยเดี๋ยวอะไรเงินก็มาเดี๋ยว เป็นไรวะเนี้ซิปก็แตกเข้มขัดก็มึงยังไงตั้งหลายเนี่ยวันนี้ไม่เล่นสุดตัวไงวันนี้เราเล่นสุดตัวเราเล่นสุดตัวเล่นสุดตัวเลยนะตัวเลยเพื่อนนี่ว่จ่ายข้าตัวสุดสุดเลยโอเคก่อนจะไปแล้วมันต้องยกขันหมากซะก่อนเออโหได้ป่ะโโหได้ป่ะมันต้องมีโหมดเนีโหได้ป่ะล่ะโหนี่มีสามอย่างอย่างแรกเออมีโหผู้ชายโหผู้หญิงโหกระเทยผู้จริงป่าว

มีเปล่าไม่มีอ่ะไม่มีแน่นะเนี่ยกูว่าขี้เชื่อพุทิขี้แน่ๆน่ะขี้เที่จะอาหารหมามึงเนี่ยมือแตกเองอ่ะอร่อยซะด้วยอ่ะผู้ชายโห่ฮมพ์เท่าเร่งหรือเปล่าไม่ใชลึ่งของผู้ชายนี่ผู้ชายเหรอกูเรียนต้องกูมาหมอรู้หมอเล่นมาอย่าเถียงหมอแล้วผู้หญิงผู้หญิงฮะผู้หญิง โอ้ยยยยยยูยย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 ตยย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 ังไงยยยยยตยยยยยนยยงยยยยยยไยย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 ยไม่รูยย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 ยเยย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 ย กระเทยนะเออไม่ไม่ต้องแบบตกต่างกันนะพอมงใช้มาทักหรือเปล่าไอ้จิ้นผายก,ก็คอยจะลืม <c oughs> เอาเอานอนน้อยเด้อโ,<ฮ>โ อย่าทักมันเดี๋ยวมันไม่เสร็จมีที่หายมันเต็มที่เลยเยอะหมดเลยเหนื่อยเยอะหมดแล้วเออจะเยอะหมดแล้วเนี่ยเอาเอาร้องได้ป่็เดี๋ยวโหให้โอ้ฉันมากมาแล้วอะไรเราไปเลยดีกว่าเราไม่ต้องร้องแล้วได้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 ไปโอ้ยเลยเพิ่มมาของไพวันเกิดเพื่อเจ้าบ้านผัววันเด้อทำอาหากินไอ้ดี่เดยอดแล้วเนี่ยดมง่วงกันโ เป็นด้วยความมั่นใจว่าเขาต้องสมรักแน่รักต<อ>้อง